สวัสดีครับวันนี้เป็นตัว จี เค นะครับ ก็ สีส้มนะครับ วันนี้มีเป็นตัว S นะครับ อัปเกรดกระจกมองข้างเป็นพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวพร้อมพับอัตโนมัตินะครับ ก็พร้อมติดตั้งนะครับ ล็อกรถก็จะพับอัตโนมัติ เราจะรู้ทันทีรถเราล็อกไม่ล็อกครับ สังเกตจากกระจกมองข้างได้เลยนะครับ ใครเราก็จะกางอัตโนมัตินะครับ มีรับประกันให้หนึ่งปีนะครับ ตัวมอเตอร์พับกระจกนะครับ ตัวนี้ก็มีเพิ่มเติมนะครับ ก็จะเป็นตัว อ่า อันนี้ก็ สวิตช์พับกางไฟฟ้าก็ใช้งานปกตินะครับ จะได้เป็นดามาเอสแบบนี้นะครับ คลายล็อกก็ทำงานปกตินะครับ อ่า ครับผม ส่วนตัวนี้ก็ turn ก็จะได้เป็นสวิตช์ที่เป็นเรืองแสงนะครับ ไฟขึ้นทุกจุดนะครับ และตัวนี้ก็เป็นตัว S นะครับ ปกติเราจะล็อกรถที่แผงประตูครับ ล็อกคลายล็อกครับ แล้วก็ ล็อกที่ตัว อ่า สวิตช์ได้เลยครับ ก็เหมือนตัว V ตัว S นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า ก็พร้อมเดินระบบให้ครับ พร้อมใช้งานนะครับ ครับผม นี่ก็มีกล้องถอยหลังด้วยนะครับ ก็เป็นเปลี่ยนเป็น เอ เอช ดี ให้นะครับ ของเดิมจะเป็นธรรมดาครับ นี่ก็เปลี่ยนเป็นกล้อง เอ เอช ดี ให้ครับ ก็พร้อมใช้งานครับ สวยงามนะครับผม ก็ ตัว S นะครับ สนใจไงนะทักมา ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ สาม แปด แปด นะครับ ก็พร้อมใช้งานครับ ไฟเลี้ยวก็ขึ้นปกตินะครับ ก็ทำปลั๊กให้ทุกจุดนะครับ ไฟเลี้ยวก็ติด นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ อ่า ก็พร้อมใช้งานครับ ก็สวยหล่อกันไปครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ